สวัสดีทุกท่านด้วยครับก็อยู่เกม Hangry Shark World Shark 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 World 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 ก็เป็นเกม ออกใหม่นะครับใน Google Play ก็มีให้โหลดฟรีกันนะครับเกมฟรีนะประมาณไฟอยู่ที่ประมาณ300นะก็ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับฉลามหัวค้อนนะครับ ก็อยู่กับฉลาม Smooth Hammerhead นะฮะ Hammerhead นะครับโอเคนะ Hammerhead ประมาณนี้นะฮะไม่รู้ถูกเปล่านะครับ ก็เป็นฉลามที่ ค่อนข้างที่จะ เฮ้ยหินมาแล้วไม่ทำอะไรอยู่นะ ก็เดี๋ยวรีวิวของความโหดร้ายตัวนี้กันครับ ก็ต้องรอ ต้องรอใช่ไหม
อย่า เดี๋ยว
อะไรปะวะ
ไม่ค่อยแหลกนะ
แดก แดก ภาพหวยสง่าราศี
ไม่ค่อยเหมือนภาคเก่าๆก่อน
ครับภาพก่อนๆนี่นะภาพค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนิดนึงแต่ก็ฉลามหัวค้อนตัวนี้ก็เป็นฉลามตัวนึงที่ผมชอบนะครับไอตัวที่วิ่งตามเราอยู่นั่นก็
น้อง
นะลูกน้องนะฮะนะ <laughs> ในว่าวนเวียนนะครับ เต่ายักษ์แดกไงล่ะโหดเลย
กิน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 เต่า เคยกินปลาวาฬได้ไหมเนี่ย
วานไอ ไม่ใช่วานเพชฌฆาตนะปลาวานธรรมดา
ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไปดูพาไปดู
ตัวใหญ่อะมันตายไปแล้วมั้ง
ยังไม่ตายมี
นะครับตอนนั้นโบนัสทอง
อยู่ เนี่ยจะได้สีม่วง
จะได้สีม่วงนะครับมันจะกินทุกอย่างนะครับกินได้นะครับบอกกันเลย เมื่อกี้นี่ก็กินโอ้ยลึก
เราดูประวานอยู่ป่ะ
อยู่ปะวะ
อยู่ใต้เนี่ยเนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนี้ซ้าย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 
ฝั่งไหนจำได้ปะ โอ้โหมาถึงก็แหลกเลยครับ What the fuck
เวลอัพ
level up นะครับก็ระหว่างทาง
ไปฝั่งซ้าย
ก็สำหรับ level up นะครับเกมนี้นะครับHangry Shark World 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 ถ้าเรียกชื่อเกมดีๆนะครับ Shark World นะครับไม่ได้จะเอ้า โอ้เชี่ยต้องใช้ความไวพี่ต้องความไวความไวความไว เป็นไงล่ะเช็คของแกง เวดิก คุณสีแล้วคุณสีแล้ว ฟิวไป
เฮ้ย
ความเร็ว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 
ตัวเพชร เรียบร้อยได้เพชรหนึ่งอัน
ความเร็วครับบูสเตอร์มาแล้วครับ กินอะไรก็กินได้ครับ ไม่ใช่แล้ว
จะกินหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
รีบกินครับโบนัสทองครับ
เฮ้ยได้สีม่วงแล้ว
สีม่วงมายัง
มาแล้วไปกินไอ้นี่หวานดีโอ้โห
เฮ้ยมาตรงนี้ไม่ใช่วัน
ไปวานไปตีตรงนู้นไปตีตรงนู้นมีสัตว์ตัวใหม่อะไรตัวอะไรไม่รู้ กินระเบิด
ระเบิด
เดี๋ยวหมดก่อน
นกนึกเอ้ยฉลามกิน โชว์เลย
เออโหตัวใหญ่ตัวอะไรไม่รู้
มีตัวเดียวตรงนี้
แน่นอน
นี่คนมันจะมาดูกูยังไง อะไรครับ
อุ้ย
อุ้ยอีกตัวอุ้ยอุ้ย
ตัวหนึ่ง
มีตัวเดียว มีตัวเดียว กัดโหดนะครับOh my god ตัวไปนะครับก็ความโหดร้ายนะของตัวนี้นะก็เวลจะไม่เต็มนะแต่ skill up เต็มหมดแล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็โหลดเล่นกันมาได้นะฮะ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมถ้าชอบนะครับก็ฉลามพันนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็ผมจะรีวิวทุกตัวนะครับตัวแรกยังไม่รีวิวนะผมข้าม ไปตัวนี้มา ข้ามไปตัวนี้มาเอาเต็มละเวลเต็มนะครับ ข้ามมาตัวนี้มา
ไม่ได้เล่นเลยตัวนี้
ข้ามมาข้ามมา ข้าม ข้ามมาเลยตัวนี้เลยตัวนี้ข้ามมา ผมรีวิวตัวนี้อยู่ฮะได้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวผมไปรีวิวทุกตัวนะครับก็นะครับบ๊ายบายนะครับฝันดีที่ผ่านให้ฝันรักแล้วว่า the fuck you นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยนะครับMr.PTY นะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปลงโอเคไป จุ๊บๆ